จะผ่าก็ทีหลัง เดี๋ยวหอยเด้อ หนึ่งสอง เดี๋ยวครับ เดี๋ยววะเอาหมอนมา จะตีเนี่ยมันสิไหลลงเน่น เดี๋ยวหมอน มันยังมอนอยู่นี่ไอ้มองคว้างไว้ก่อนหมุนจกลง ตามงานมันหันมา จุดข้าว ของอยู่ตัวละ งานยิบจับ
ครับ
ขนาดขนาดห้องนี่มันบ่ห้องนี่ยกคนสูงแห้ง
โอ้ กว่าจะได้ลองระบบนะครับ อ่ะ ลองระบบอีกรอบนึงก่อนส่งงานนะครับ
ก็จะว่าคนพิการครับ
สำหรับรถตู้ รถตู้รถตู้ เกียร์ธรรมดา ขับรถด้วยมือนะครับตัวนี้เป็นกดลงเป็นคลัตช์นะครับแล้วก็เข้าเกียร์
อ่ะ
ตัวนี้ก็ดึงขึ้นเป็นคันเร่งนะครับดึงขึ้นเป็นคันเร่งแล้วก็ กดลงเป็นเบรกนะครับฝั่งนี้ก็มีคันเร่งเหมือนกัน คันเร่ง นะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับ
เรียกว่าแบนเบิด
ฝั่งนี้ก็เป็นคันเร่งได้นะครับ มีกดลงเป็นเบรก
ไอ้ว่าจะเก็บเนี่ย
อ่า ระบบ ระบบถือว่าลงตัวดีนะครับรุ่นตัวนี้ระบบถือว่าลงตัวดีเลยเฮ้ยเราเจ็ดไอกัน ระบบถือว่าลงตัวดีเลยตัวนี้ ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับส่งตรงจากส่งตรงถึงคันเร่งเลย โอเค